ครับระหว่าง การหาตำแหน่งของวัตถุท้องฟ้านะครับวัตถุท้องฟ้าเช่น เรารู้แล้ว ascension declination ของดาวเราอยากจะรู้ว่ามี azimuth altitude ยังไงก็ทำแบบนี้ นะครับนะแต่จริงๆอยากจะลองคำนวณดูไหมครับ การแปลงพิกัดเราสามารถจริงๆเราคำนวณได้นะ การแปลงพิกัดจากขอบฟ้าเป็น พิกัดขอบฟ้ากับพิกัดศูนย์สูตรเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าหลายท่านน่า จะเคยทำแล้ว นะครับน่าจะเคยทำแล้วแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักอันหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นการ ให้รู้ว่าเวลาเราใช้นะครับใช้สามเหลี่ยมทรงกลมหรือตรีโกณมิติทรงกลมเนี่ยเราใช้ยังไง นะครับซึ่งอันนี้จริงๆถ้าเกิดที่ค่ายผมจะสอนประมาณค่าย2นะครับผมจะไม่สอนค่าย1แต่นี่คือสิ่งที่อาจารย์ผมคิดว่าอาจารย์ต้องน่าจะทำเป็น นะครับน่าจะคำนวณเป็นนะครับอ่ะ นี่ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย นะครับสมมติผมจะสมมติโจทย์สักอันหนึ่งเนี่ยผมจะทำยังไง <laughs> ผมจะทำให้อาจารย์ดูนะครับเริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องสิ่งที่เราต้องการทำนะครับโจทย์สมมติเราต้องการให้ เขาหาว่านะครับหาว่าเรารู้ดาวดวงหนึ่งมันมี right ascension declination ค่าหนึ่ง นะครับ เรารู้ว่าขณะนั้น sidereal time มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับโจทย์ของเราคือเราต้องการให้หาว่า azimuth กับ altitude ของดาว นะครับดวงนั้นณขณะนั้นมีค่าเท่าไหร่ ถ้าเกิดผมตั้งโจทย์ประมาณนี้เริ่มต้นผมต้องไปหาก่อนต้องไปเปิดก่อนว่า right ascension กับ declination ของดาวเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ มันก็หาได้หลายวิธี นะครับผมจำได้ว่าคราวที่แล้วนะครับผมเคยให้ค่าคงที่อาจารย์ไปแล้ว นะครับ มีอาจารย์ท่านไหนยังไม่ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้ส่งให้ใหม่ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมส่งให้ใหม่แล้วกันเดี๋ยวขอผมดูนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหน น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะค่าคงที่โอเคเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับไอตอนนี้ไอค่าไอตารางนี้มันจะมีอยู่ตารางอยู่ท้ายๆนะครับ อันนี้ปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้ตกเป๊ะกับตัวเลขนี้นะครับแต่เอา ดีกว่าคือ Google นะครับเพราะไอ้นี่มันใช้ตำแหน่งเมื่อปี 2000 นะครับก็ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าเอาเดี๋ยวผมจะสมมุติตัวอย่างจากตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผม แชร์ให้อาจารย์ก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวนะ แชร์ตรงไหนว่า อ่ะเดี๋ยวเพิ่งแชร์กันผมค่อยแชร์กำลังงงนะครับ เอาเลือกมาดวงนึงครับ ดวงไหนก็ได้ นะอ่ะสมมุติว่าอ่ะชอบดวงไหนครับเลือกมา ซิริอุส <laughs> โอเค ผมขอจดไว้ก่อนนะครับซิริอุสเนี่ยนะครับ Right Ascension Declination ของซิริอุส นะครับมีค่าเท่ากับ 6 ชั่วโมง นะครับ 45 นาที 8.9 วินาที นะครับแล้ว declination มีลบ 16 องศา นะครับ 42 ลิปดา และ 58 ลิปดา นะครับอ่ะผมจดไว้ก่อน นะครับจดไว้ขอจดในกระดาษก่อนนะครับ คราวนี้เอาเมื่อคืนก็ได้ <laughs> สมมุติ sidereal time เท่ากับ 5 ชั่วโมงก็แล้วกัน นะครับเอาเมื่อคืนนี่แหละนะครับ sidereal time เท่ากับ 5 ชั่วโมง อ่ะประมาณ อ่ะโอเคณขณะนั้นนะครับคราวนี้สิ่งที่เราต้องหาต่อไปก็คือ เอา latitude longitude ของตำแหน่งที่เราพูดถึงเอามันเมื่อคืนนี่แหละนะครับก่อนอื่นเราต้องหา latitude กับ longitude ของตำแหน่งนี้ให้ได้ก่อน หายังไงอ่ะผมจะทำให้ดู เปิด Google Map ครับ ไม่สามารถเปิดแผนที่ผมรู้แล้วเพราะผมไม่ได้ต่อเน็ต <laughs> โอเค ไม่ได้ต่อเน็ตขอโทษที อ่ะโอเค โอ้ยโชคดี <laughs> มันมีเน็ต โอเค เอาเวรกรรม password อะไรครับ เดิมติดกันไหมครับ อย่างนี้ป่ะครับ เปียโนแล้ว password อะไรครับ นะครับ 1 ถึง 8 โอเค 3 4 5 6 7 8โอเคครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นโอเค โอเคนะครับ น่าจะได้นะเดี๋ยวลองดูครับ ลองอีกครั้ง ผมก็เปิด Google Map นะโอเคหนอนน้ำแดงมาแล้ว ตอนนี้เราคือจุดนี้ใช่ไหม นะครับ เอาตรงนี้นะครับ จะหาว่า latitude longitude เป็นไง กดค้างครับ เดี๋ยวนะ เอาแถวๆนี้แล้วกัน เห็นไหม กดค้างเอาไว้นะครับ มันจะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาทางซ้ายมือนะครับ ไอ้ตัวนี้คือตำแหน่งของเรานะครับ เดี๋ยวขอกดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ใกล้ๆนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ lambda กับ phi ก็คือ longitude latitude กับ longitude ขอโทษที latitude กับ longitude คือระบบพิกัด <laughs> พิกัดภูมิศาสตร์เนี่ย เวลาเขาจะใช้ครับ เวลาเขาตั้งเขียนตัวเลขเนี่ย เขามักจะเขียนเอา latitude ก่อนแล้วค่อย longitude ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องว่าทำไมเขาทำแบบนี้นะครับ latitude ก็คือ 14.5957658 นะครับ องศาตะวันออก คือถ้าเกิดตรงนี้เป็นบวกนะครับ ตัวแรก latitude เป็นบวกเนี่ย ก็คือไม่ตะวันออกสิ เหนือนะครับ ถ้าเกิดเป็นบวกคือเหนือ ถ้าเกิดเป็นลบคือใต้นะครับ ถ้าเกิด longitude ตะวันออกจะเป็นบวก นะครับ ตะวันตกจะเป็นลบ นะครับ เพราะฉะนั้น longitude ตรงนี้ก็คือ 101 นะครับ จุด 3708855 นะครับ องศา อันนี้เขาใช้ notation ของทศนิยมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าโจทย์มันเป็นยังไงนะครับ นะ ก็เดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้นี่ทีหลังนะครับ อ่ะ ผมขอเขียนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ดาวนะครับซิริอุส ดาวโจร นะครับ มี Right Ascension Declination เท่ากับ นะครับ จริงๆก็คือ 6 ชั่วโมงนะครับ 45 นาที นะครับ 8.9 วินาทีนะครับ แล้วก็ declination ก็คือลบ 16 องศา นะครับ 42 ลิปดา แล้วก็ 58 พิลิปดา อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ จงหาว่าที่ <laughs> นะครับ The Piano Resort <laughs> นะครับ phi lambda ตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ longitude นะครับ latitude กับ longitude นะครับ เท่ากับ วงเล็บเขียนข้างล่างแล้วกัน
อ๋อโอเคขอโทษ
นะครับ
พอดีครูมา
14 องศา
อบรมที่โคราชวันนี้6/3ใช่ไหม
นะครับ 14.59 นะครับ 5957
ใช่ใช่วันนี้ครูมาราชการที่โคราชเดี๋ยวครูแจ้งไปในแชทกลุ่มโอเคขออภัยขออภัยลืมสนิทเลย
6 58 นะครับ
ไม่ทำงานไม่ทำงานเนาะ
แล้วก็ north ด้วย
ไม่ทำงานเคลียร์งานได้เลย
<laughs> โทษที
โอเคครับครับครับสวัสดีครับ
นะครับ north นะครับ แล้วก็ 101 องศา นะครับ จุด377 088 55อะไรเลขมันจะสวยขนาดนี้ <laughs> นะครับ ในขณะ ที่ sidereal time เท่ากับ 5 ชั่วโมง นะครับ อาจารย์จะอยากจะลองทำเองก่อนไหมครับ อาจารย์อยากจะลองทำเองก่อนไหมครับ เอางี้ ขอเบรก 15 นาที นะครับนะตอนนี้มัน 10:23 นะ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ลองนั่งทำดูสักพักหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆอาจารย์ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขก็ได้ แต่ให้อาจารย์ลองนึกดูว่า ถ้าเกิดอาจารย์จะทำเนี่ย อาจารย์จะต้อง วาดรูปยังไง นะครับ แล้วเราจะคำนวณมันยังไงนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เราเห็นซิริอุสอยู่ทางฝั่งตะวันออกใช่ไหมก่อนอยู่ทางฝั่งตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเราต้องได้ตะวันออกนะ ตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ น่าจะประมาณตะวันออกเฉียงใต้ นะ ก็เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้เพราะฉะนั้นเบรกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้อาจารย์เบรกก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยว พอเบรกเสร็จนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็ลองมานั่งทำดูนะครับ ผมเอางี้ ผมให้เวลา 20 นาทีเผื่ออาจารย์จะได้ลองทำด้วย นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเชิญไปเบรกได้ครับ